ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ 86 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ต่อมาเมื่อพระนางได้สดับคำพรรณนา ความงดงามของพระราชอุทยานแล้วพระนางจึงมีพระประสงค์จะเสด็จไปยังที่แห่งนั้น จึงกราบทูลขออนุญาตต่อพระราชาพระราชาทรงอนุญาตแต่มีข้อแม้ว่าหากไปแล้วไม่เฝ้าพระบรมศาสดาก็อย่าได้กลับมา พระนางไม่ได้รับคำพระราชาตรัสสั่งเหล่าข้าราชบริพารที่ตามเสด็จไปว่าหากพระเทวีไม่ยอมเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาพวกเจ้าทั้งหลายจงใช้ราชอำนาจแห่งเรานี้แสดงแก่นาง จากนั้นพระนางเขมาเสด็จชมพระราชอุทยานถึงกึ่งวันก็ยังไม่ได้ไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาจนมาถึงเวลาช่วงบ่ายที่ใกล้ถึงเวลา ที่จะเสด็จกลับเหล่าราชบุรุษจึงนำพระนางไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้ายังเวฬุวันวิหารทั้งที่พระนางไม่พอพระทัยเลย พระบรมศาสดาทอดพระเนตรเห็นพระนางกำลังเสด็จมา จึงเนรมิตเทพอับนางหนึ่ง ยืนถวายงานพัดอยู่ข้างกายพระพุทธองค์ เมื่อพระนางเขมาเทวีเห็นสตรีนางนั้นแล้ว จึงดำริว่าสตรีนี้ช่างงดงามยิ่งนักเปรียบได้กับเทพอัปสรตัวเราแม้ได้รับการยกย่องว่างดงามมากแค่ไหนก็ไม่สามารถเทียงเคียงได้เลยแม้แต่เพียงเล็กน้อย เพราะเหตุใดหนอตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ตัวเราจึงเป็นผู้มัวเมาในความงามแห่งตนเช่นนี้ พระ นางเขมาได้ถือเอานิมิตนั้นพลางยืนทอดพระเนตรพินิจพิจารณาสตรีผู้งดงามนั้นอยู่ด้วยกำลังอธิษฐานของพระตถาคตทันใดนั้นเองสตรีผู้งดงามนางนั้นก็มีรูปร่างหน้าตาเข้าสู่ปฐมวัยหรือวัยแรกรุ่นตั้งอยู่ในมัชฌิมวัยหรือวัยกลางคน ต่อมาเปลี่ยนมาตั้งอยู่ในปัจฉิมวัยหรือวัยชรา สตรีผู้นั้นกลายมาเป็นผู้มีผิวหนังที่เหี่ยวย่นผมหงอกขาวฟันหักจากนั้นก็ล้มกลิ้งลงพร้อมไปกันกับพัดที่ถืออยู่ในมือเสมือนหนึ่งได้กระทำกาละแล้ว ในการนั้นพระนางเขมาเทวีได้ทอดพระเนตรเห็นสิ่งที่เป็นไปโดยลำดับนั้นแล้วด้วยเหตุที่ พระนางเป็นผู้ที่บริบูรณ์ด้วยบุพเหตุกล่าวคือทรงบำเพ็ญบารมีสะสมไว้ก่อนหน้านานยิ่งนัก จึงเกิดความดำริได้ว่าสรีระงดงามดั่งเทพธิดาปานนี้ยังถึงความวิบัติเช่นนี้ได้แล้วสรีระของตัวเราเล่าก็คงจะมีแบบอย่างเช่นนี้ต่อไปไม่ต่างกันเป็นแน่ พระบรมศาสดาทรงทราบความในดำริของพระนางแล้ว จึงตรัสพระคาถาว่า
ชนเหล่าใดถูกราคะย้อมแล้วย่อมตกไปตามกระแส เหมือนแมงมุมตกไปตามใยของตาข่ายที่ตนทำไว้เองชนเหล่าใดตัดกระแสแห่งราคะได้แล้วไม่มีเยื่อใยย่อมละจากกามสุขแล้วจงออกบวช
เมื่อครั้นจบพระคาถาพระนางก็ได้บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทาคือมีความแตกฉานทางปัญญามีอย่างได้แก่หนึ่งอรรถปฏิสัมภิทาหรือมีปัญญาอันแตกฉานในอรรถมีความเข้าใจที่สามารถคาดหมายผลข้างหน้าอันจะเกิดสืบเนื่องไปจากเหตุสองธรรมปฏิสัมภิทาหรือมีปัญญาอันแตกฉานในธรรมมีความเข้าใจสาวหาเหตุในหนหลัง ความเข้าใจถือเอาใจความแห่งอธิบายนั้นๆตั้งเป็นกระทู้หรือหัวข้อขึ้นได้สามนิรุตติปฏิสัมภิทาหรือมีความเข้าใจในภาษารู้จักใช้ถ้อยคำพูดอธิบายให้คนเข้าใจตลอดจนรู้ภาษาต่างๆอาจชักนำคนให้ เชื่อถือหรือนิยมตามคำพูดได้สี่ปฏิภาณปฏิสัมภิทาหรือมีปัญญาอันแตกฉานในปฏิภาณคือความเข้าใจทำให้สามารถแก้ไขเหตุการณ์ได้ในเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินหรือกล่าวโต้ตอบได้ทันท่วงที ทั้งที่กำลังยังยืนอยู่อย่างนั้นเองเป็นอันธรรมดาที่ว่าผู้อยู่ครองเรือนเมื่อได้บรรลุพระอรหันต์แล้วจะต้องนิพพานหรือไม่เช่นนั้นแล้วย่อมต้องบวชเสียในวันนั้นเลย ตัวพระนางเองก็ได้ทราบโดยดุจดีว่าอายุสังขารของพระนางยังเป็นไปได้ดี จึงเกิดดำริขึ้นว่าเราจะขอให้พระราชาอนุญาตการบวชของตัวเรา ดังนี้แล้วจึงได้เสด็จกลับไป ยังพระราชนิเวศทันที ครั้นเมื่อไปถึงพระราชนิเวศก็ไม่ไรได้ถวายบังคมแก่พระราชาอย่างที่เคยเป็นมา เพียงแต่ประทับยืนนิ่งอยู่ ในการนั้นเองพระราชาทรงทราบในอาการดังกล่าวนี้ว่าพระนางเขมาเทวีคงจะได้บรรลุอริยธรรมแล้วเป็นแน่พระราชาจึงตรัสถามขึ้นมาว่าน้องหญิงเสด็จไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาแล้วอย่างนั้นหรือพระนางทูลกลับว่า เป็นเช่นนั้นพระมหาราชนอกจากนี้พระบรมศาสดายังให้หม่อมฉันได้เห็นแจ้งแล้วด้วยเหตุนี้ขอพระองค์โปรดอนุญาตการบรรพชาให้แก่หม่อมฉันด้วยเถิด จากนั้นพระราชาก็ทรง อนุญาตแล้วให้ข้าราชบริพาร นำพระนางเขมาเทวีไปส่งยังสำนักภิกษุณี แล้วพระนางได้ทรงผนวดในสำนักแห่งนั้นเองด้วยความที่พระเขมาเถรีเป็นผู้ที่มีปัญญามาก จึงได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งที่ยังดำรงอยู่ในเพศคฤหัสถ์หรือผู้ครองเรือน ต่อมาในภายหลังขณะที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารพระพุทธองค์ทรงสถาปนาพระนางเขมาเถรีไว้ในตำแหน่งเอตทัคคะหรือผู้เป็นเลิศกว่าพวกภิกษุณีสาวิกาในด้านผู้มีปัญญามาก